สวัสดีครับ มาต่อกันที่สิงห์ นี่ครับ สิงห์งาแกะ ขวัญกลมสองขวัญนะครับ พิมพ์นี้เรียกว่าสิงห์ปากนกแก้วนะครับ นี่ครับ สิงห์ปากนกแก้วนี้ ผมใช้คู่อยู่กับแม่นางกวักนะครับ แม่นางกวักของหลวงพ่อหอมนะครับ ผมใช้คู่กับสิงห์นะครับ แม่นางกวักองค์นี้ผมใช้คู่อยู่กับสิงห์นะครับ ได้เป็นดาราทั้งสองชิ้นเลยนะครับ นี่ครับ เป็นตัวล่างนะครับที่ได้ลงหนังสือเล่มมาตรฐานของสายหลวงพ่อหอมนะครับ นี่ครับ เป็นตัวนี้เลยนะครับ นี่ครับ เป็นตัวนี้นะครับ ตัวล่างนะครับ ตัวนี้นะครับ ถัดมาเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็ใช้ติดตัวตลอดเวลานะครับ นี่ครับ นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นตัวบนนะครับ นี่ครับ เราจะให้ดูนะครับ นี่เพิ่งถอดออกมาจากคอเลยนะครับ เพราะตัวนี้ใช้อยู่ติดตัว นี่ครับ เป็นสิ่งพิมพ์ปากนกแก้วนะครับ ในวงการ ในวงการ จะรู้ดีนะครับว่า เป็นยังไงครับ นี่ครับ สำหรับสิ่งพิมพ์นี้ ค่อนข้างหาเจอ หายากเลย หายากเลยนะครับ นี่ครับ ยิ่งตัวเล็กๆยิ่งใช้ง่ายนะครับ พกพาสะดวกนะครับนี่ครับ เป็นดารานะครับ หนังสือมาตรฐานของพี่ตั้มบึงนะครับ สวยมากนะครับ ตัวนี้ เป็นดาราหนังสือหลายเล่มมากเลยนะครับ เป็นดาราหนังสือหลายเล่มเลยนะครับ สำหรับสิ่งคู่นี้นะครับเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูคู่นะครับ นี่ครับ เป็นยังไงบ้างครับ สนใจติดต่อทักเฟซมาได้นะครับ แต่ว่าราคาแรงมากนะครับ เป็นสตอรี่ที่มาดีนะครับ สิงห์ ดังคำที่ เซียน เซียนสิงห์ครับ รุ่นเก่าๆได้พูดกันไว้ว่า ที่มาดีก็น่าเก็บน่าใช้ครับ สิงห์หลวงพ่อหอมที่มาดีก็น่าเก็บน่าใช้นะครับ สมัยนั้นสร้างหลายหลวงพ่อนะครับ สิ่งที่ที่มาดี น่าใช้ขึ้นคอนะครับ ใช้ได้อย่างสนิทใจนะครับ อาราธนาได้อย่างสนิทใจครับ นี่ครับ สิงห์ปากนกแก้ว สองขวัญหลวงพ่อหอมวัดชากหมากนะครับ สนใจติดต่อมาได้นะครับ สิงห์หลักแสนนะครับ ไม่ได้ราคานี้ก็เก็บเก็บไว้นะครับ เก็บยาวๆครับ นี่ครับ วงดาราหนังสือ เล่มมาตรฐานของสายหลวงพ่อหอมนะครับ จัดทำโดยพี่ตั้มบึงและทีมงานนะครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นปากนกแก้วนะครับ นี่ครับ ปากนกแก้ว นี่ครับ ในหนังสือนี้มีสิ่งมากมายเลยนะครับ ทั้งพระเครื่องทั้งเครื่องรางนะครับ แล้วต่อไปจะพาไปดูอีกตัวหนึ่งครับ